ชาดกห้าร้อยชาติ กิงฉันทชาดก ชาดกว่าด้วย โทษที่ฉกฉวยเอาประโยชน์ของคนอื่น สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ การฉกฉวยเอาประโยชน์ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง เรามาลองฟังดูนะคะว่า คนนั้นจะได้รับโทษอย่างไร ในความยาวนานเป็นอสงไขยแห่งห้วงอนันตจักรวาลนี้ ทุกชีวิตล้วนเคยเกิดและตายมานับครั้งไม่ถ้วน จนกระดูกของคนนับได้ว่ากองเท่าภูเขาและสูงใหญ่ได้เท่ากับผู้อยู่ใกล้ตัว ที่ต้องร่วมกรรมต้องกันมาทุกชาติทุกชีวิต มีความเป็นไปเช่นนี้เหมือนกันหมด เหตุดังนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรม กรรมนี้มองไม่เห็น แต่ให้แสงสว่างและความมืดมนแก่เราได้ เหมือนเช่นไฟฟ้านั่นเอง บุรุษผู้ประพฤติกุศลกรรม คือทำความดี เมื่อดับชีวิตลงในโลกมนุษย์แล้ว บุญซึ่งเป็นผลได้จากการทำงานและสร้างความดีต่อผู้อื่น ก็จะส่งผลให้ไปจุติในภพภูมิใหม่ที่ดี คือสรวงสวรรค์ชั้นต่างๆ ตามกระแสบุญ สตรีก็ไม่ได้แตกต่างกัน การจุติคือเกิดทันทีที่สิ้นชีวิตอันเป็นปกติของสังสารวัฏ ก็จะอยู่ในการควบคุมของบาปและบุญเช่นกัน เทพอัปสรหรือเหล่านางฟ้าธิดาสวรรค์ชั้นต่างๆ จึงล้วนจุติขึ้นมาได้เพราะการก่อกุศลกรรมทำดีไว้ในโลกมนุษย์ ในทางกลับกันผู้กระทำความชั่วคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว กรณีต่างๆเมื่อสิ้นชีวิตก็จะตกลงยังอบายภูมิ คือสถานอันมืดมนขุมต่างๆ แม้นผู้กระทำดีแต่ยังมีชั่วติดตัวมา ก็มิอาจเสวยสวรรค์ได้ทุกเวลา หากยังต้องจุติเป็นเปรต เป็นอสูร หลากหลายชนิด ชดใช้กรรมและรอผลบุญ เมื่อพ้นขุมนรกก่อน ข้อกังขาที่ว่า เมื่อมีผู้ก่อบาปไว้แต่ได้ประกอบบุญอยู่ด้วยในเวลาเดียวกัน คนผู้นั้นได้ตกทุกข์หรือเสวยสุขสถานใด พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ ณ เชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอุโบสถกรรม ตรัสพระธรรมเทศนา ดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย พวกท่านรักษาอุโบสถหรือ เมื่อเขากราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ตรัสว่าท่านทั้งหลายทำการรักษาอุโบสถ จัดว่าได้ทำความดี โบราณบัณฑิตทั้งหลายได้รับยศอันยิ่งใหญ่ ก็เพราะผลของอุโบสถกรรมกึ่งหนึ่ง อันพวกอุบาสกอุบาสิกากราบทูลอาราธนา จึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัส ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีโดยธรรม ทรงเป็นผู้มีศรัทธาปสาทะ ไม่ประมาทในทาน ศีลและอุโบสถกรรม ปุโรหิตผู้เก่งทั้งการเมืองทั้งการค้า และตัดสินคดี จึงมีพระบัญชาให้ปุโรหิตผู้เก่งกาจของพระองค์จัดการดูแล ปุโรหิตผู้นี้เก่งกล้าและมากบารมีก็จริง แต่มีข้อบกพร่องอยู่เป็นมลทินอย่างหนึ่ง คือฉ้อฉล คดโกง และไม่เป็นธรรมต่อการตัดสินคดีเลย พระเจ้ากรุงพาราณสีบำเพ็ญบุญสมาทานศีล ไม่ช้านานชาวบ้านก็พากันเดือดร้อนกินนอนไม่เหมือนเก่า ปุโรหิตตัดสินคดีความต่างๆ ตามความมากน้อยของสินบน ก่อบาปกรรมบนความทุกข์ของประชาชนเช่นนี้สืบมา มิได้อาทรต่อบาปใดๆ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ปุโรหิตได้ปลูกศาลาในบ้าน ให้คนจรและผู้เดินทางมารอตัดสินคดีต่างๆ ได้พักและรับอาหารเป็นทานภัตตะ ถือเป็นกุศลกรรมของข้าราชการขี้ฉ้อผู้นี้ทางหนึ่ง การทำทานเช่นนี้ถูกเล่าขานกันในหมู่ข้าราชการบริพารในพระราชทาน พระเจ้าพรหมทัตจึงเข้าใจว่าปุโรหิตของพระองค์สมาทานศีลอุโบสถเป็นนิจเช่นกัน อานิสงส์ของการทำอุโบสถศีล คือศีลแปดนี้จะให้พ้นนรกได้ พวกท่านจงทำเถิด ทรงชมเชยปุโรหิตแก่ข้าราชบริพารทั้งหลาย วันนี้เป็นวันถือศีลอุโบสถศีล ปุโรหิตท่านได้กระทำอุโบสถแล้วหรือยัง ความจริงแล้วปุโรหิตมิได้ถือศีลใดๆ แต่เพื่อมิให้พระราชากริ้ว ก็จำต้องทูลความเท็จ เช้านี้ข้าพระองค์ทำอุโบสถศีลแล้วพระเจ้าค่ะ สาธุดีมาก เราขออนุโมทนาบุญด้วยนะ เมื่อเสด็จขึ้นตำหนักแล้ว จึงถูกจับเท็จจากชาวราชสำนักที่รู้ทัน ถ้าอย่างท่านปุโรหิตถือศีล พวกเราเนี่ยเป็นเทพกันไปหมดแล้วแหละ ใช่ กล้าดียังไงมุสาต่อพระบาทได้เนี่ย พวกท่านอย่าเอ็ดอึงไป เอาละเอาละ เราจะกลับไปถืออุโบสถศีลคืนนี้ทดแทนก็แล้วกัน ปุโรหิตไม่ได้กล่าวพอพ้น หากแต่คิดทำกุศลถือศีลในคืนนั้นจริงๆ เรารีบกลับบ้าน สั่งคนรับใช้ตระเตรียมสถานที่ สมาทานศีลและที่ว่างเดินจงกรม เวลานั้นเขามีโอกาสได้ทำทานเพิ่มมากอีก คือ มีหญิงชาวชนบทเดินทางมาถึง แต่เราไม่ได้หุงหาอาหารไว้ เธอจึงไม่มีมื้อเย็น คงต้องทนหิวจนเช้า เย็นนั้นปุโรหิตให้หญิงชนบทมารับมะม่วงไปหนึ่งผล วันนี้เราอาจจะถืออุโบสถจึงไม่มีอาหารเลี้ยงเช่นเคย พี่สาวรับมะม่วงแก้หิวไปก่อนละกันเถิด ขอให้ท่านเจริญในบุญทานนะจ๊ะ ครั้นได้เวลาปุโรหิตและบริวารในบ้านก็ชำระร่างกาย ห่มขาวดูสะอาดดี แล้วสวดมนต์ทำวัตรเย็น กระทำจิตเป็นกุศลเข้าสู่สมาธิ ภาวนาจนเกิดดวงรัตนะภายในร่าง เป็นความสว่างสงบเย็นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ตั้งแต่นั้นปุโรหิตก็ไม่ได้กราบทูลความเท็จอีก หากแต่นำบริวารถือศีลเดินจงกรม บำบัดจิตอยู่เป็นนิจจริงๆ ขณะเดียวกันก็ยังเอารัดเอาเปรียบผู้คนอยู่เป็นธุรกิจคดีเช่นเดิม ปุโรหิตได้เลื่อนตำแหน่งเป็นมหาปุโรหิต ได้สิทธิพิเศษเพิ่มอีกมากมายในพาราณสี เพราะพระราชาเห็นในความดีที่บำเพ็ญศีลอุโบสถมิได้ขาด ย่อมเป็นความดี เมื่อถึงกาละของปุโรหิตก็สิ้นชีวิตลง ทรัพย์สมบัติบริวารคฤหาสน์อันใหญ่โตก็ไม่ได้มีค่าอะไรอีกต่อไป จิตอันเคยก่อกุศลได้ร่ำภาวนายืดอยู่กับพระและบุญที่ทำจนสิ้นลมหายใจ แรงภาวนาทำให้วิญญาณแห่งแสงสว่าง แรงบุญที่ก่อไว้ทำให้จุติใหม่ในบัดดล เป็นเทพบุตรสวยงามและล่องลอยขึ้นสู่คติสถานอันสมควร เป็นสวนสวรรค์มีนางฟ้ากำนัลขับกล่อมล้อมรอบบริการ มีมะม่วงทิพย์เป็นอาหาร เพราะได้เคยเมตตาให้มะม่วงแก่หญิงผู้หิวโหย มีพรหมทิพย์รองกาย เพราะเคยให้ที่พักแก่คนจรผู้มารอคดีความ แต่กฎแห่งกรรมย่อมเป็นกฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์เสมอ เพราะยามเมื่อสิ้นแสงทิวานั้นทุกครั้งเทพบุตรปุโรหิตจะถูกกระแสอกุศลกรรมที่เคยเอาเปรียบคนอื่นและกล่าวโกหกว่าทำอุโบสถศีลครั้งนั้น นำลงต่ำสู่อบายภูมิ กลายร่างเป็นผีเปรตเรียกว่า เวมานิกเปรต มีไฟลุกไหม้หัวและหิวโหย จนต้องเอาเล็บกระชากเนื้อหนังของตนมากินอยู่ตลอดเวลา รับทุกขเวทนาใช้กรรมเช่นนี้จนอรุณรุ่งมาเยือน ก็จะได้กระแสบุญกลับไปยังวิมานเทพบุตรอีก สลับทุกข์สุขเช่นนี้ นานเป็นกัปกัลป์ ในพุทธกาลนั้นปุโรหิตกำเนิดเป็นพระนวกะภิกษุผู้พูดเท็จในอุโบสถศีล พระเจ้าพรหมทัตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ